สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมนี่มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้าเนาะวันนี้มาพบมาพอกันตรงกับวันพุธที่สิบเก้าพฤษภาคมเนาะจ้าพี่น้องเนาะมื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คือเก่าคือเดิมเนาะจ้าพี่น้องก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆเพิ่นก็สิได้แจ้งเตือนเนาะจ้าเนาะคันผู้ใดกดแจ้งเตือนแล้วคันมันบ่แจ้งเตือนก็กดออกซะก่อนแล้วก็จังกดแจ้งเตือนใหม่เนาะจ้าพี่น้องเนาะก็มักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปหรือว่าจะคอมเมนต์มาทักทายคุยกันถามข่าวท่าสารทุกข์สุขดิบกันได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะก็ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้าอันนี้ของอาจารย์ภูมิมาสั่นจากเมื่อวานลงให้แล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะแล้วก็มาลงใหม่เพิ่นเอาให้ข้างบนมากก็เลยเอามาลงให้เบิ่งอัปเดตให้ใหม่เนาะจ้าพี่น้องอาจารย์ภูมิเพิ่นบอกว่ามั่นใจก็ไปด้วยกันว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นบอกว่าล่างวิ่งสามว่าสั่นบนวิ่งแปดว่าสั่นจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นก็ให้มากล่างเพิ่นก็ให้มาสี่สามเม็ดเดียวบนเพิ่นให้มาแปดเก้าตัวเดียวแขนๆว่าสั่นจ้าจากแนวทางอาจารย์ภูมิเนาะจ้าเนาะโอ้จะเป็นยายไปสีมากแห้งเด้อสี่สามสามสี่งวดนี้ข้างล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เด่นหน่วยล่างคู่ขี่ว่าสั่นจ้างวดที่แล้วเด่นหน่วยล่างมันเพิ่นเขาหลักสิบเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเขาสูงวดจ้าบ่หลักหน่วยกับหลักสิบเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยงวดที่แล้วเพิ่นให้มาหนึ่งสามเจ็ดว่าสั่นเขาหนึ่งหลักสิบล่างเนาะจ้ะพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าเก้าหนึ่งห้ามาตัวใดตัวหนึ่งล่างว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอไว้ได้เนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้ของเจจิมพารวยเนาะจ้าเจจิมพารวยเพิ่นก็ให้เขามาหลายงวดแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเพิ่นไข่เขาหนึ่งสี่ข้างล่างเนาะจ้าพี่น้องเขาตรงๆเลยเนาะจ้าเนาะงวดก่อนเพิ่นก็ให้เขาหนึ่งแปดข้างล่างคือกันเนาะจ้ามาเบิ่งงวดนี้เลยจ้าพี่น้องเจจิมพารวยเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะเจจิมพารวยสามตัวบนเพิ่นก็ให้มาสี่เจ็ดห้า สี่แปดห้า เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่ศูนย์มาสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะสองตัวบนล่างมาสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้แปดหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดห้าแปดเจ็ดหนึ่งสี่กันเบิ่นห้าห้ามาสั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเนาะจากแอดเจจิมพารวยเนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้ แอดมอมิสเตอร์บอลว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะบนว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มาหกเจ็ด เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดและหกหนึ่งว่าสั่นจ้าเพิ่นวงกลมให้ก็คือหกเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดเนาะจ้าพี่น้องเนาะมาเบิ่งข้างล่างเพิ่นเลยเนาะจ้ามิสเตอร์บอลเพิ่นให้มาศูนย์เจ็ดสามเจ็ด ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสามศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งสามหนึ่งและเจ็ดหนึ่งว่าสั่นจ้าข้างล่างเพิ่นวงกลมให้สามเจ็ดและห้าสามกับเจ็ดหนึ่งเนาะจ้าเนาะจากแนวทางของมิสเตอร์บอลนะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอไว้ได้เด้อจ้า ต่อไปเลยจ้านี่ แนวทางรัฐบาลว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะหนึ่งมิถุนาว่าสั่นจ้าปิดตามหาลาภเนาะจ้าเนาะพี่ควายคนโกจ้าเม็ดเดียวแขนๆเพิ่นบอกว่าสองหกว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางพี่ควายคนโกเนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้วิ่งล่างหนึ่งมิถุนาว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าแอดปันปันชาแนลว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นให้วิ่งวิ่งมาวิ่งสามลางว่าสั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะผู้ใดติดตามเพิ่นหรือว่า ชื่นชอบเลขสามก็แคปหน้าจอไว้ได้เนาะจ้าพี่น้องอันนี้งวดแรกยายไพศรีเอามาให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะเพิ่งจะไปหามาพอก็เลยเอามาให้พี่น้องไว้เป็นแนวทางเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อันนี้ของแอดสอเมืองชัยเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นมาให้ละเด้อสองโตเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องจากเพิ่นให้วิ่งมาศูนย์ลางหลักหน่วยบาทที่นี่เพิ่นก็จับมาให้เนาะจ้าพี่น้องเพิ่นเอาหลักสิบมาจับใส่กันให้เนาะจ้าเนาะเพิ่นก็ให้บอกว่าเจ็ดศูนย์ว่าสั่นจ้าชุดรองเพิ่นก็มีศูนย์เจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดศูนย์ แปดสอง แปดสามแล้วก็สามศูนย์ หกศูนย์และเก้าหกว่าสั่นจ้าจากแนวทางของแอดสอเมืองชัยเนาะจ้าเพิ่นลงเมื่อวานนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะยายแพทย์ศรีก็เอามาลงให้เบิ่งมื้อนี้เนาะจ้าวันที่เพิ่นลงวันที่สิบแปดยายแพทย์ศรีมาลงให้เบิ่งวันที่สิบเก้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ของอาจารย์อุทัยจันทร์มนตรีเนาะจ้าพี่น้องเนาะมาเบิ่งสองตัวเพิ่นก่อนเนาะจ้าเนาะ จุดคู่บนว่าสั่นเพิ่นให้มาเจ็ดสาม เจ็ดสี่ว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าสามตัวบนสองชุดว่าสั่นเพิ่นให้มาห้าเจ็ดสี่และห้าเจ็ดสามว่าสั่นชุดรองเพิ่นของเพิ่นกะเก้าเจ็ดสี่และเก้าเจ็ดสามว่าสั่นจ้าผู้ใดติดตามอาจารย์อุทัยจันทร์มนตรีอยู่กะแคปหน้าจอไว้ได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะเหลือชุดล่างเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นวันไหนมาเดี๋ยวคันเพิ่นให้มายายไพศรีก็สิเอามา อัปเดตให้เบิ่งใหม่เนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้คือของอาจารย์พี่เนาะจ้ะเนาะเด่นล่างอาจารย์พีสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะจ้ะงวดที่แล้วเพิ่นให้สี่กับแปดเนาะจ้ะเนาะกับเขาสี่จ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าหนึ่งกับห้ามาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นจ้ะเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของเอสพีสูตรเด่นวิ่งล่างของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้คน ข้อหวยว่าสั่นจ้ะเพิ่นว่าเนาะตัวน้อยหน่อยขยายให้ชัดๆกันนะเพิ่นบอกว่าคนคอหวยเด่นล่างว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะแก้มือเอาไปรวยว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่นล่างเพิ่นไก่หาสาม สี่สามและศูนย์สามหาสามชุดเน้นๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นก็ลงให้มือนี้เขียนๆเลยยายแพทย์สีกับฟ้าออกมาให้เบิ่งคันพี่น้องถูกใจเพิ่นหรือว่าติดตามเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอไว้ได้เนาะจ้าเนาะเด่นล่างเพิ่นเนาะจ้าเนาะจากแนวทางของคนข้อหวยเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า สองตัวบนว่าสั่นจ้าพี่น้องเนาะ สองตัวบนว่าสั่นจ้าเพิ่นให้มากก็มีศูนย์ห้าศูนย์หกแปดห้าและแปดหกว่าสั่นจ้าเนาะเพิ่นบอกว่ารอนะจ้าว่าซั่นเพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นไก่เขาเจ็ดเก้าข้างบนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แต่ว่าเรียกวิ่งชนลอกก่อนเนาะจ้าถ้าเพิ่นอัปเดตมายายไพศรีก็สิเอามาให้เบิ่งใหม่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ แอดทอนว่าสั่นสูตรวิ่งล่างของเพิ่นเนาะจ้าเนาะงวดที่แล้วเพิ่นให้วิ่งหนึ่งเขาหนึ่งสี่เนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า ให้วิ่งเจ็ดว่าสั่นชนเจ็ดว่าสั่น ชนหนึ่งกับเจ็ดว่าจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเนาะเพิ่นให้วิ่งเจ็ดล่างเด้อจ้างวดนี้ของแอดทอนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของ J.P ล่างว่าสั่นจ้างวดที่แล้วเพิ่นให้เขาล่างขึ้นบนตรงๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ยายไพศรีก็ได้ลงให้เบิ่งเนาะจ้าแนวทางล่างของเพิ่นแต่ว่ามันเข้าบนเนาะจ้าเนาะขึ้นบนว่าซั่น งวดนี้ตามต่อได้นะแนวทางล่างของ แอด J.P เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ให้มาสองสาม สองห้า สองหนึ่ง สามสาม สามห้า สามหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า และเก้าหนึ่งว่าซั่นจ้าสูตรล่างของ แอด J.P เนาะจ้าพี่น้องเนาะผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ก็ แคปหน้าจอไว้เนาะจ้า อันนี้สูตรบนของเพิ่นเนาะจ้าสูตรบนของเพิ่นเพิ่นให้มาเพิ่นก็จับคู่มาให้แล้วเนาะหลักสิบเพิ่นก็มีหนึ่งกับเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะหลักหน่วยเพิ่นก็มีสาม สี่ ห้าว่าซั่นเพิ่นก็จับชุดให้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่และหนึ่งห้าบนเนาะจ้าพี่น้องเนาะแนวทางบนของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องก็ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะจ้าเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ที่ยายไพศรีเอามาให้พี่น้องเบิ่งล้วนแต่เป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะชื่นชอบก็จัง สื่อเนาะจ้ะเนาะคันบ่ชื่นชอบก็ผ่านได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า